โอ้ สองเมนูว่ามื้อนี่ อันนี้อ่อมเนื้อ อันนี้อ่อมหยัง
ออมข้างใน
อ่อมเครื่องในไก่ บ่ผัดกะเพราเด้อมื้อนี่
บ่บ่
เออ
เบื่อแล้ว
ผัดกะเพรามาห้ามื้อซ้อนดอก กับข้าวสองอย่างมื้อนี่ทั้ง อ่อมเนื้อ ทั้งอ่อมเนื้อทั้ง
ถอดที่ซ่อน
อ่อมไก่
หน่อยไปกี่ก้อน
นี่มันกี่ซ้อนก็มี <coughs> ไปยำเอาอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา ฝนตกเมื่อคืน นี่เอา น้ำอยู่ทางนี้เทเทใส่ นี่น้ำอยู่ทางนี้ เทใส่
หยอกจักหน่อย
ว่าบ่ต้องคนบาดนี่ ปิดฝาเอาฝามาปิดไว้
ไม่ได้ค้างหน้ามัน
นี่ เห็นบ่กูจะทายอีหยังไปเนี่ยแต่มันบ่ได้กด
มันก็จังไหนมันไปไทยไปไทยเป็นยังไงไปกลับหนู
ใส่ผ้าอีซ่านบ่
โอ้ยไทยอยู่หันเราตาก
เอาผักที่เหรอที่มันไปซอยไว้น่ะ
ถามมัน
เราได้หลายอยู่บ่หนูเราตากไว้
ไหนดิ
มีแต่หนูท้องขาวว่ะ
หนูหน่อย
ก็ได้ทอดก่อน
สวยมากสวยมาก
จัดเลยอ่อมเนื้อมัน หัวสีแห้งๆจักหน่อย
บอกว่าไม่ใส่ถังขยะ
ใครบอก เฮ้ยไม่เคยพี่ไม่ใส่คั่วนะ จะอ่อมไก่อ่อมเนื้อบางคนก็ใส่แต่พี่ไม่ใส่คั่วใส่ใบโหระพาก็พอหอม ทำให้กินทุกวันอยู่เลย จำไม่ได้เหรอ ตัดตรงนี้ ใช้ลง ติ๊กต็อก โอ้ อย่าไปคนมันดูไก่นะมันข้าว อ้อมนี่กูว่านัวเลิกยันเข้ม
นี่แล้วก็มา
เข้ม เข้มเลิกอยู่เด้อ จักโมงเหรอเย็น
ห้าโมง เว้ยเหี้ยกูตื่นเบิด
อืม
เที่ยง
อืม
แห่มือนี้
กินของเลย
ออมเนื้อ
โอ้ถ้าตกแนวนี่มัดมืออยู่บ้าน
กับบรรยากาศครึมๆมืดๆฝนตกลิ้น
ไป
โอ
ไปเอาขอ้งอุบลมากินกันนะไป
เฮ็ดงานให้บ่
บรรยากาศ กับลมเย็นๆ ฟ้าก็ครึ้ม ฝนตกฟ้า
ซุ่มไอ้โจร แต่มึงมึงไปอยู่นี่นั่น ยังเหลือเสย โอ้ยกินใส่น้ำกัน เอาบ่ทันได้ใส่เกลือได้ซ่านลืมใส่เกลือ
ไป
เนี่ย
เออใส่ลงไปที่บ้านปรุงที่ละบ้านนี่ เออ เป็นเนื้อมันนี่
เออ
มาเลยแล้วต้มโอ้ต้มปลาไหล
ตัวน้อง
ว่าน
มึงไปนำบักบอลบอกเมื่อวาน
ไปไหน
ไปสอบ
โอ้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 เอามานี่มาใส่กูน้ำ
อะไรบอลก็
ใส่ผม ใส่ผงนัวนำ
สอบคนละของ ไปเบิ่งที่ไหน สอบสิบเอ็ดโมง ไปแล้วภายในสิบเอ็ดโมงสี่สิบ
ก็
สี่วีซ่า
สนั่นตัว
สี่วีซ่านะ
ผู้ใดแล้วก็ สอบสอบแล้วย่างนี้ย่างนี้เลยได้ล่ะ
สี่วีซ่าดิ
เออ
เรื่องภายในสิบเอ็ดโมงสี่สิบนี่สอบเริ่มสอบสิบเอ็ดโมง
ก็สอบร้อยขวา บ่
สี่สิบหกสิบ
สาสอบกศนซื่อๆมึงสิไปหยังเก็บหยังมากมาย
คนเราโอ้โหไขมัน
โอ้ฝนก็ตก
บรรยากาศ
บรรยากาศได้
ว่าคนฟ้าคนฟ้าเฮ็ดมึงกูถามมึงได้เย็นนี่
เอาหาครับ
กูใส่ผักนี่ก็แล้วเด้นี่ มันตกมันสิจืดดอกสิไม่หมองกินทีนี้ กินสี่คน สอง สองหม้อกระทะไง
รอสุกแล้วก็ใส่ผักเลย
ใส่ผักบาน
ไม่มีผักกันนะเนาะชอบมันนะ ผักผักเอียงหรือ ใบชะพูหรือใบเอียงเนอะ
ผักอีเลิศอะนะ
เออผักขี้เหลือ
ใส่อยู่แต่ว่าหั้นใส่ใบยี่หร่าคือไปอ่อมอยู่หั้นคุมื้อนั้นใส่หลายโพดขิวเว้ย
หอมไหมมือนั่น เสียบอยู่ดิมือนั่น
โอ้ยมันหลายโพด ใบยี่หร่ามันหืน นี่มันต้องอ่อมจั่งซี้นี่เนื้อนี่ ใส่แต่ใบโหระพานี่ก็พอแล้วคั่วแห้งแห้ง บ่ต้องไปใส่หยัง หลายเลย ใส่ต้นหอมกับอันนี้ก็พอแล้ว ใส่ ต้นหอมกับใบโหระพานี่โอ้ย หมดเท่านั้น มันแท้ถ้ามีดีลงมาใส่นำจักหน่อยนี่ แซ่บ ขมขมจักหน่อย
กลับน้ำกลับน้ำมูกข่อยอยู่บ่
ก็สิกลับตั่ว
มือมือนั้น เป็นวันที่มาบักทิมผู้สุดท้ายวันนี้ลืมลืมลืมมึงที่บอกผู้สุดท้ายลืมไปหาคนอีกอยู่บ่มื้อนั้น
ไม่เลย
มือมือ กลับมัน
ตอนไหน
จับมือกลับมัน มันได้รับมึงผู้สุดท้ายด้วยไปรับคนอีกอยู่บ่
ครับยังอยู่บ่
เออ
ไป ไม่ครับตามคนอีกตามมอไซค์อีก อย่านั่ง บ่บ่เดียว
เดี๋ยวเปิดมันก็หนังนะมึงอะ
หลังสุด